สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่ที่อำเภอรอง อาจังหวัดแพร่นะครับ พามาชม หินเขาปะการังนะครับ ผมซึ่งเกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลก และเกิดจากการกัดเซาะนะฮะของน้ำ ก็ ลักษณะหินเนี่ยก็เหมือน ปะการังนะครับ หินใต้ทะเลอ่ะหินที่เป็นปะการังนั่นแหละนะ อืมก็สวยงามเลยทีเดียวพ่อแม่พี่น้องนะ
ปะการังใต้ทะเล
อุทยานแห่งชาติดอยผากองนะครับ อยู่บนทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์สองสามเนาะ
ใช่แล้ว
อ่าโอเคนะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะใครอยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เด้อ งามแท้พ่อแม่พี่น้อง คือลักษณะหินมัน มันเหมือนในหินใต้ทะเลอ่ะเหมือนปะการังผมก็พูดไม่ถูกเนาะสวยงามมากเลยทีเดียวเออ
ถูกแล้วปะการังนั่นแหละเรียกอะ
เนี่ยคือสวยงามมากเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ คือแต่แต่ว่าต้องต้องเดินอ่า ขึ้นบันไดมาประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะครับ ต้อง ปีนป่ายหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตรงตรงมุมนี้ก็สวยนะฮะตรงนี้มุมก็สวยไม่แพ้กัน ดูแหลมคมดีเนาะหิน
ใช่แล้ว
เอาโอเคครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ